สี่สามสองหนึ่ง action
สวัสดีน้องๆสวัสดี สวัสดีวัยรุ่น เป็นไงทุกคน วันนี้บังเอียดเอาอีกแล้ว
เอาเลยล่ะ
เอาเลยหล่ะ
วันนี้ได้ลงนะคลิป
พาไปตีปลาช่อน ไม่ผ่านน้องๆเอ่ย วันนี้เราจะไปตกปลาทะเลอันดามันกัน เรามาพร้อมกับทีมงานของเอียดนะ บอกไว้เลยคนติดตามมากแรงนะ ตกปลาทะเลอันดามันนะของเขา บอกไว้เลยวันนี้บังหมาดก็ได้เตรียมการนะ เอากระเควมาเลยซื้อเสื้อกันฝนมาด้วยวันนี้วันที่อากาศปิดนะน้องๆมันก็จะมืดๆหน่อยหนาวๆหน่อยนะไม่เป็นไรนะจ๊ะ มาดูกันว่าวันนี้บังหมาดจะพาไปตกปลาอะไรน้องๆจะได้ปลาอะไรไหมได้สักกี่ตัวสู้บังเอียดได้ไหมโปรดติดตามในคลิปน้องๆ ไป
หยุดไว้ก่อนยังอ่ะ
นี่น้องๆอยู่ในเรือแล้วอยู่ในเรือ
อะไร
ดูนะ วันนี้เรามากับเรือที่ใหญ่มากน้องๆเอ๋ย เป็นไงล่ะ เปียกสิน้องๆ แล้วก็ที่มานู่น บังอะไรนะบังนิด
บังซี่บังซี่
บังอะไรนะ
บังซี่
บังซี่น้องๆ กับบังเอียดบังมาด
พบบังซีได้ที่ช่อง
บังพิษ
ชัยยุทธสายนุ้ย ก็ไปพิมพ์ดูชัยยุทธสายนุ้ยทุกคน บังซี่ตกปลา
สวย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
แล้วเปลี่ยนชื่อช่องได้นะ
เป้าหมายเลยน้องๆ โอเค ไป น้ำแล้วสองแต้มแล้วตัวหนึ่งปลาทรายตัวหนึ่งปลาเทือกไม่ใช่ ตัวนี้ ข้างไฟ ข้างดำข้างลายจุด ทุกคนเรียกอะไรแต่ละภาคไม่เหมือนกันแต่บังหมาดเรียกข้างไฟน้องๆสวยเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปบังหมาดจะบัลลัดได้ฉูด ไปน้องๆ
โน่ของไตริดอยู่
มายังวิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบังหมัดจะได้แล้ว
เอาแล้วน้องๆเออเดี๋ยวมาดูกัน ว้าว
โอ้ยคันงอเลย
เฮ้ย
อุ้ยคันตัวคันตัวคันงอไม่ธรรมดา
ไม่จริงเลย
เฮ้ย
ปลาอะไรวะ
ปลาดุกเลแล้วเวียดเออ
จริงเหรอ
มันสองตัวปลาทู
จริงเหรอ ปลาทูแล้วมา
ปลาทูนี่เลยทุกคนเออ
อะไรลากขึ้นมาตา
โอ้
อุ้ย
กดยาบกดยาบกันจมน้ำเลยครับมามา โอ้ยปลาทูจริง
อุ้ยสองตัวจริงโอ้
อ่าปลาทู
ย
โอ้ย
น้องๆ
ตัวมรอดยาก
น้องมาได้ปลาทู บอกเลยไม่เชื่อสองตัวปลาทูน้องๆ
รอดยากมรอดยาก
ว่าทำไมกดจม
เลยนะ
โอ้โห
ติดกันนะ
สุดจัด
ตัวจะทึก
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เงียบไม่เห็นเลย
เป็นไงบางเงียดเป็นไงบอกแล้วว่ามันได้ปลาทูบางเงียดตกหม้อหลอดตกเรือ
ขึ้นดอกเดียวโยเลย
โอเคน้องๆเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปตอนนี้ลงมาได้สี่แต้ม
มึงอีก
สวย เอาน้องๆมาดูกันนะ
ถึงทีนี้บอกว่าเวลาได้หมึกเป็นตันทีนี้ไม่เฉลี่ยเลย
ว่าจะได้ไหม ตัวนี้ ว่ามันจะ
น้ำมันห้าร้อยหมึกเป็นตันเฉลี่ยเลย
ดึงคันจุบยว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 บไหมทุกคนมาดูกัน
นุกกลับนุก
เงียบเงียบทุกคนเงียบ
ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะ
ตอนนี้คือมันอยู่ในลักษณะของการปลาผมแดงจอง
เดี๋ยวว่ากดรวยกันเนาะปลานี้เนาะเวลามุดนะ
นี่น้องๆบรรยากาศรอบๆนะ
มันงอเลย
อยากเจอปลาก่อน
ประมาณนี้นะ
อ๋อ
ครับผม
ของมาดบางเห็นนึกว่าปลาตัวตึกเลี้ยวที่ไหนได้ขึ้นมาแต่ แล้วกดเลยเชื่อกันถึงกันงอนะ
เวลาผมร้องกันมัน
นี่นะ
ตัวนี้อย่างเงี้ย
นู้นรุ่นติดไส้หม้อแล้วมั้ย
ไงต้องมันไง ฮะ
ติดไส้หม้อแล้ว
ยิงเงินวิก
อย่ายักอย่ายัก
เนี่ยเนี่ยหนึ่งวิก
ติดไส้หม้อติดไส้
ติดได้หม้อเลยล่ะบอกแล้วอย่ากว้างไปหน้าวิก
โอ้ก็มังวิกได้จริงไงมังวิก
เรียบร้อยมังวิกไม่มีฝีมือเลย
มังวิกว่าต้องพยายามรื้อคุยมึงหน่อย
ตอนนี้บังเอียดก็กำลังใจสมาธิน้องๆ
ใช้เลยนี่เงียบอยู่นี่ ที่เงียบไม่รู้ว่าใครนี่เงียบหมดไหมปลือ ลากลงมาก่อนนะหิบ
เดี๋ยวมาดูกัน
หาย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 
ของหวาด
สาวดังเลยสาวดังเลย
ยังไม่ ตอดนะทุกคน
โม่ช้อนมาอีกปะเนี่ย
โนตัส
ไม่ปื้อชวนกันหัวแล้ว
ถูกไหมนะ
อุ้ยหนึ่งครั้ง
ไม่เอาไม่ใช่ติดหม้อหรอเอาติดหม้อติดแต่ว่าหม้อเลยนี่ไง
เหรอ
โอ้ไม่ใช่หม้อจริง
อันน่าจะเฉียกนะ
ปลา
โอ้รุดเลยลองดึงเลย
ดึงขึ้นกองพริก
รุดมาว่าหัวติดอยู่กับหลังวะ โอ้รุดเลยเอาเล่น
ของของมันหนึ่งครั้งแล้วทุกคนเหลือเดียว
เอา เดี๋ยวแป๊บ
อันน่าเกี่ยวแต่ซ้าย มังควิกกว้างไปข้างหลังมังควิก อย่ากว้างไปข้างหน้าน้ำมันพาลงมามังควิก น้ำมันเดินลงไปนู่น
ตอดหนึ่งครั้งแล้วเดียว
ของมันไม่ต่อที่เอง
แต่บัตรไม่ทัน
ยังเงียบอยู่ทุกคนเงียบ
เอามังควิก
ใช้เวลามากเงียบกิ๊บ
เอาเป้าลงหม้อเลย
หม้อเลยนะ
เรื่องเมื่อกี้การเขาเลย
ไหนวะ
เด้งกองเงี้ยเลย นี่น้องการเรียกปลาทุกคน
เรียบร้อยทุกคนเขายิกปลาอีกแล้วทุกคน
อุ้ย อุ้ย เป็นไงไต
ไม่รู้
คงแมว
เห็นนะ ตอนนี้ยับแล้วทุกคน ยับแล้วกับตันยับแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน
ใกล้ของไส้กับมันนี่หรอกว่าเลี้ยงวะ โอ้
เห็นดังอุ้ยอุ้ยไหม
ดัง
อือหือ
เดี๋ยวกลับมาแล้วมาไหม
อือหือ
มือเอียดมือเอียดมือเอียดเอาแล้วมือเอียดเอาแล้ว
หือ ไม่ผมใช้เท่
อ่ะโอ้หลอกตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไม่ใช่
โอ้
โอ้ยปลามงทุกคน
ไปแล้วเติบทุกคน
ลกทัด ลกทัดลกทัด
ลูกทัด
เปียกก็ลูกทัดแล้วทุกคนเออ
เรื่องเรื่องอินเดีย
เรื่องอินเดียจะลอง รุดมาถึงนี่กันเรื่องอินเดีย
เห็นไหมทุกคนใช้เวลานานแต่ไม่ได้ปลาก็ต้องเป็นอย่าง
พายุเข้ามันตามมันพายุมา
นานนานนะทุกคนนะ ยังไม่จับยังไม่กิน
ไม่เราต้องเตะดีกว่านะอืมมึงวิกเรียบร้อย มึงเห็นได้แล้วมาเด้อ ได้มึงวิก วิกว่าอ่ะมึงเห็นไหม เบ็ดเกี่ยวขา
ครับผมครับ
ไปขี้ดังวิก
ครับครับได้ยินไหม
เจ็บเยี่ยวมาเยี่ยวเจ็บเยี่ยวข้างล่างข้างหลังนี่เดินมา
ฮัลโหล ฮัลโหลครับผม
ยังทุกคนยังไม่ได้
เยี่ยอะไรมันพูดตรงวิก
เรียบร้อยนานเกิน
ยังหมดใช่ไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูตอนลงหมัดยับเลยดีกว่าน้องๆเออมันนานเกินนะ
ได้ได้ครับได้ ทำนั้นเลยครับ
นะ
ซึ่งเดียว
น้องตัวย่อยตัวย่อย
เรียบร้อยแล้วครับเป็นบางกอบแล้ว
เป็นนะ
มาดูกันนะ
ตามมาจากที่บ้านนะครับ
จากซ้ายจากซ้าย
นู่นน้องๆ ขันงอเลยนะ
จากซ้ายจากซ้าย
เอาแล้วเอาแล้ว
จากนี้จากไหนเลยจากไหน
น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
จากมือเลยเออ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องใจโรคไม่ต้องใจโรคโรคไม่อยู่แล้ว
ใช้เลียใช้เลีย
ไอ้โจ้เลยถุงขั้นลงน้ำเลย
ทิ้งคันเลยโอ้โหทุกคนคันงอคันงอคันงอ
ปิดคิวไว้ครับ
โอ้ผิดคิวครับน้องๆ
โอ้ย
โอ้ย
มาเพื่อนผมจ้อง
เออจุกกาน้องๆระวังนะ
ปลาแค่ตายนะ
ระวัง
ระวังน้ำนะครับนี่น้องๆจัดมาแล้วหนึ่งตัวปลาเบนเออเราตามมาจากบ้านไหม
เอาไปถอดจุบแป้งไว้ตัวนี้
สวยเอาไปจัดการ
จะเอาไหม
เอาเอาเอาไป
โอเคจัดไปให้บังไม้กับตัวนี้
จัดจัดไปสวยเราไปย่างให้หมด
ลงไปย่างครับตัวนี้
โอเคน้องๆ
แต่ห้างอันตรายนะเห็นไหม
บางเหยียดได้กี่ตัว
หลายตัวแล้ว
บอกเลยผมนั่งตึงเบียนไม่ได้เนี่ย
เอามาดิเผาทำไม
เห็นไหมแล้วก็ได้กระเบนมาแล้ว
คุยจากจานป๊อตนะตัวนี้
มาน้องเบนนี่เดี๋ยวว่าเบียดวะ
หนึ่ง โอเคเราไปดู
เหนียวหมดปัดเลย
ตัวต่อไป
ปลาโรยนะ
โอ้ทุกคนเราต้องไปก่อนเราเจอพายุ เราเจอพายุเข้าน้องๆ เราต้องวิ่งก่อนเดี๋ยวเราไปดูหมายต่อไปกันนะ บักพริกใส่เสื้อขนอยู่วันนึงแล้วน้องๆเออใส่ไม่ได้สวย ใส่ไม่เป็น ตอนนี้มืด ฝนฟ้า มืดหมด เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ ยับตรงไหนนะน้องๆ เดี๋ยวมาชมกันเลย เดี๋ยวรอถึงที่ก่อน หนึ่งตัว ได้มาแล้วเดียวหนึ่งตัวไปไหนแล้วเด็ก
ขนาดอยู่ใต้แล้วนะ
น้อยยัง ลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวก็เอานะทุกคน ตอนนี้เราหยบอยู่ในคลองทุกคนเลย <laughs> ได้ดูในกล้องมองมาแล้ว
ดูล่าไปนี่ก็
โดนน้ำฝนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อีกสักกี่ตัวนะน้องไป
ได้เลย
โอ้น้องๆตอนนี้เราได้เจอกับลมพายุ น้องๆเอ๋ย น่าว่าเราจะต้องได้กลับบ้านแล้วสำหรับหมายนี้นะหมายล่าสุดหมายสุดท้ายน้องๆเอ๋ย
บรรยากาศหัวเรือ
ตอนนี้บางเอียด
ชัดไหมน้อง
เปียกหมดแล้ว เอาแล้วทุกคนตอนนี้คลื่นลมกำลังมาแรงบังพริกยับแล้วทุกคน
ไปได้
โอ้ยพลาด บังพริกพลาดเอาใหม่บังพริกเอาใหม่ ทุกคนพายุเข้า โอ้ทุกคนพายุเข้า โอ้ย ดู หมดเหยื่อแล้ว
แล้วเหลือเหลือ
ร้อยแล้วน้องๆเออ
โอ้ มั่วมาแล้วโทรศัพท์จอทำขวนน้องๆ โอ้
เห็นเขาบอกว่าคนตกปลากิน นี่คือ
อือหือ อยากหมดแล้วน้องๆ
ยอมเปียก
ไม่โกรธเลยอ่ะนี่มัน
ยอมเปียก
โอ้เปียกแล้วต้องไปเลย
อยากหมดแล้ว
ยอมเปียกเลย
เดี๋ยวเจอกันขวดน้ำพริกซื้อมาทำไมเลย อือหือ คนเอ๋ย
โอ้
หมดแล้วน้ำพริก
โอ้โหเอ๊ะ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 เดี๋ยวมาไหน
โอ้โหทุกคน ขึ้นพายุมาแล้ว
โอ้โหมันตั้งใจเยอะเลยครับ
อารามแล้ว
ไม่มันช้างมาเดิน
เรียบร้อยน้องๆเอ๋ย
เอาสวย
เราสรุปผลการตกเนี่ยทุกคนเราตก ไม่ใช่เรานี่ทั้งหมดเลยนะไม่ใช่บางเอียดอย่าไปตามบางเอียดบางเอียดบอกว่าบางเอียดตกคนเดียว
นี่
จบไปเลย
บังหมัดได้ตัวนี้
นี่ของบังหมัด
ลูกหัวกูหัก
สวยนี่เราได้ผลสรุป
นี่ตังกู
มีแค่นี้น้องๆนะจะได้
ใช้ได้อยู่ งบตัวไหนนะสองพัน
งบประมาณสองสามพันน่ะ น้องๆได้ปลาประมาณโลสองโล
ได้ปลากิโลนะสองโล
ก็โลนึงก็อยู่ประมาณแปดสิบสองโลก็สิบหก
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนะน้องๆคือ
ขอบคุณไตนิดทุกคนขอบคุณน้องเปาซี่
น้องๆนะร้อยหกสิบนี้ไปหลาดนัดดีกว่า <laughs> สวย น้องๆสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณไตริสนะ แล้วก็บางบางอะไรนะ
ไป บางซีบางซี
บางซีนะ
ซี เอส Fishing Thailand ครับ
นะบางซี Fishing Thailand
ซี เอส Fishing Thailand จัดไป
อย่าลืมนะ จัดไปน้องๆสำหรับคลิปนี้บังหมัดเย็นมากหนาวเยือกเยือกเย็น
ทำแล้วไม่เย็น
เย็นหนึ่งครับแล้วตอนนี้
ค่ำมาก
เมื่อ
แต่ที่จริงนะบังหมัดยังไม่กลับหรอกแต่ว่าบังเอียด
ลาว
บางเย็นคนเดียวเลยนะ
บางเอียดเมียตัวตาม
ไม่รู้มันพลือนะ คือโทรตลอดนี่ไอ้พี่
ห้าช่วงเวลา
นะ ตัวเยอะเลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เอาไว้นะจ๊ะน้องๆก็จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปสำหรับคลิปนี้บังหมัดขอตัวอนุญาตหลบบ้านก่อนน้องๆไปก่อนทุกคนสบาย
สบายละโฮไป